สวัสดีครับ ผมโซมสลับ เห็นหลายๆเว็บ หลายๆเฟซบุ๊ก หลายๆทวีต พูดถึงการใส่เสื้อของผม ว่าผมได้มายังไง ซื้อมาจากไหน และมีมากมายหลายกระแส ว่าผมซื้อมาจากที่นู่น ที่นี่ ที่นั่น วันนี้ผมจะมาเฉลยเรื่องเสื้อของผมให้ทุกคนฟังครับ ผมขอเริ่มด้วยตัวแรก ผมได้มาจาก Facebook ได้ลายสวยๆออกมา แล้วก็มาเก็บไว้ในคอม ส่วนตัวที่สอง ผมได้มาจาก Photoshop ที่ผมก๊อปเขารูปเข้ามา แล้วเอามาแต่งเอง ส่วนตัวที่สาม ก๊อปในเว็บมา แล้วมาแต่งเอง สงสัยใช่ไหมครับว่า มันมาอยู่บนเสื้อผมได้ยังไง มันไม่ใช่การสกรีนติด การรีด การวาด แต่มันเป็นการพิมพ์ มีเครื่องพิมพ์ทันสมัย สามารถพิมพ์ภาพที่เราต้องการได้ ผมใช้เครื่องพิมพ์ โดนัส พิมพ์เสื้อเหล่านี้ขึ้นมา แล้วก็มีการสงสัยว่าผมซื้อมาจากไหน ทำไมลายไม่เหมือนใคร แต่ความจริงแล้ว ผมปริ้น ผมพิมพ์จากเครื่องปริ้นโดนัส เท่านั้น ทำให้เสื้อออกมาลายไม่เหมือนคนอื่น สวย ถูกใจเรา นี่คือสิ่งที่ผมทำทุกครั้ง ที่อยากได้เสื้อตัวใหม่ ลายใหม่ ครับ